สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ เรื่องราวของการออกแบบกราฟิกนะครับ icon ถือว่ามีความสำคัญกับการออกแบบกราฟิกเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่า icon นะครับเป็นตัวแสดงแทนตัวอักษร ในบางครั้งนะครับเราต้องจัดองค์ประกอบโน่นนี่นั่น เพื่อให้งานกราฟิกของเราเนี่ยออกมาดูดีที่สุด เพราะฉะนั้นการใส่ข้อความเยอะๆ จึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าคุณต้องการสื่อสารด้วยอีเมล คุณก็ทำ icon รูปอีเมล หรือว่าถ้าหากว่าคุณต้องการบอกว่านั่นคือเบอร์โทรศัพท์ คุณก็ทำ icon รูปโทรศัพท์อะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว icon จึงมีความสำคัญกับงานออกแบบกราฟิกเป็นอย่างมาก ในวันนี้นะครับผมจะใช้ chatgpt ในการสร้าง icon นะครับเพื่อให้คุณสามารถที่จะนำไปใช้งาน แล้วก็ออกแบบกราฟิกของคุณได้ จะมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรครับ ไปติดตามกันได้เลย ในวันนี้นะครับผมจะไม่ได้ทำสดๆ ให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ เหตุผลเพราะว่าเวลา generate รูปภาพนะครับใน chatgpt Plan Free เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวอย่างที่ผมจะนำมาให้ในวันนี้เนี่ยมีค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่า generate กันสดๆเนี่ยก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รับทราบรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเวลาที่เราจะสร้าง icon ด้วย chatgpt เนี่ยผมเขียน prompt อย่างไร ผมเริ่มต้นแบบนี้ครับ ผมบอกว่าสร้าง icon สัญลักษณ์ Wi-Fi เป็นลายเส้นสีม่วง 3 แบบนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ PNG พื้นหลังแบบโปร่งใส คุณผู้ชมจะได้มองเห็นนะครับ prompt ทั้งหมดที่ผมเขียนว่าเป็นอย่างไร และผลที่แสดงออกมานั้นเป็นอย่างไร เมื่อผม generate เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ได้มาคือภาพแบบนี้ครับ แน่นอนครับเป็น icon ที่เป็นลายเส้นเป็น Wi-Fi สีม่วงตามที่ต้องการครับ แต่ประเด็นคือว่าภาพทางด้านซ้าย ภาพทางด้านขวาขาดไป เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณอาจจำเป็นที่จะต้องไปปรับแต่ง prompt เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอาจจะต้อง generate icon ทีละ 1 ตัว หรือว่าอาจจะต้องใช้คำสั่งในการ generate icon ให้เป็นเซตอะไรทำนองนั้น ก็จะอาจจะเป็นวิธีแก้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คุณผู้ชมสามารถทดสอบทดลองได้ด้วยตัวเองว่าวิธีการแบบไหนจะดีที่สุดนะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ 1 คุณผู้ชมมาดูตัวอย่างต่อมานะ ผมบอกว่าสร้าง icon สัญลักษณ์ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ เพื่อใช้สำหรับบ่งบอกว่าเป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงทำทั้งหมด 4 แบบนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ PNG พื้นหลังแบบโปร่งใสนะครับ เวลาเขา generate มาแล้วเนี่ย ก็จะได้ภาพในลักษณะแบบนี้ออกมานะครับ ก็จะเป็น 4 แบบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีว่าการเขียน prompt แบบนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ส่งผลดีสักเท่าไหร่ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ย ทางด้านซ้ายควรจะเป็นผู้ชาย ทางด้านขวาควรจะเป็นผู้หญิงอะไรทำนองนี้ หรือว่าจะสลับกันทางด้านซ้ายเป็นผู้หญิงทางด้านขวาเป็นผู้ชายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าสั่งครั้งละมาก ๆ แล้วมีปัญหาเนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชม ค่อยๆ ทยอยสั่งทีละคำสั่งนะครับ ลอง test ดูก่อนว่าการสั่ง generate icon ในลักษณะแบบไหน จะดีกว่ากัน สั่งเป็นจำนวนมาก สั่งเป็นจำนวนน้อย คุณผู้ชมก็ลองปรับดู ต่อมาครับมาดูอีกแบบหนึ่งในกรณีที่เราได้ทดลอง generate นะครับ icon ในลักษณะของลายเส้นไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเวลาที่ ไม่ได้บอกให้เป็นลายเส้นเขาเป็นอย่างไรนะครับ สร้าง icon สัญลักษณ์ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงสีน้ำเงินเข้ม เห็นไหมครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ เพื่อใช้บ่งบอกว่าเป็นห้องน้ำชาย หรือห้องน้ำหญิง 4 แบบนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ PNG พื้นหลังแบบโปร่งใส ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เวลาที่คุณผู้ชมต้องการที่จะดาวน์โหลดภาพนี้ก็เลื่อนเมาส์ไปบนรูปภาพนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลย ไฟล์รูปภาพก็จะถูกดาวน์โหลดเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็สามารถนำไปใช้งานในขั้นตอนต่อไปได้นะครับอ่ะมาดูกันต่อครับ บอกว่า สร้าง icon ห้ามนำสัตว์เข้ามาในพื้นที่นะครับ เป็นสีดำแล้วก็เป็นไฟล์ SVG ไฟล์ SVG ที่ผมว่านี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าหากว่า gen ออกมาและสามารถทำได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก เนื่องจากว่าไฟล์ SVG นะครับ จะเป็นไฟล์ที่ใช้กับงานกับโปรแกรมที่เป็นโปรแกรม กราฟิกนะครับ ชนิดเวกเตอร์ นั่นได้แก่โปรแกรม Illustrator หรือว่า Inkscape อะไรทำนองนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ Illustrator ไปแก้ไขเราจะเปลี่ยนสีได้ เราจะเปลี่ยนลักษณะต่างๆ ได้ด้วยตัวเราเองเพิ่มเติมนะครับ ทั้ง Inkscape แล้วก็ทั้ง Illustrator ตรงนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ผม generate ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ภาพที่ได้มาไม่ได้เป็นภาพที่เป็น SVG แต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นไฟล์ภาพ PNG ธรรมดา เพราะฉะนั้นแล้วเท่าที่ผมได้ทดลองตรงนี้นะครับ SVG หรือว่าภาพที่เป็นในลักษณะของงานเวกเตอร์เนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวที่ต้องรับรู้รับทราบ แต่ว่า ในกรณี ของคนที่ใช้ การชำระเงินแบบรายเดือนหรือว่ารายปีเนี่ยนะครับ ก็ลอง generate ดูแล้วกันว่าคุณสามารถทำเป็น SVG ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วย อ่ะมาดูกันต่อครับ ภาพสุดท้ายเพราะว่าเนื่องจากว่าผมได้ generate ไปแล้วปรากฏว่าครบ 5 ครั้งนะครับ ก็หมดโควต้าในวันนี้สำหรับแผนฟรีนะครับ ผมบอกว่าสร้าง icon 3D ลักษณะของ Wi-Fi โทษทีสร้าง icon 3D ของสัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ แล้วก็โดยมีคำว่า free Wi-Fi ด้วย ก็คืออยากจะลองดูว่าถ้าหากว่าเราใส่ตัวอักษรเข้าไปด้วยเนี่ยเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็บอกว่าสร้างเป็นแบบ สร้าง 3 แบบนะครับ สร้าง 3D 3 แบบ เพราะฉะนั้นเขาก็สร้างออกมาถือว่าภาพตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดี แต่เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะทดลอง generate ทีละ 1 แบบก็แล้วกัน ก็จะได้ภาพที่น่าจะสมบูรณ์มากกว่านะครับ ทีนี้วันนี้นะครับอยากจะ generate ให้เป็นแบบว่าให้คุณผู้ชมได้ดูสดๆ สักหนึ่งครั้งนะครับ ผมได้เตรียมchatgpt อีกหนึ่ง Account เอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปเอา prompt กันดีกว่าครับ แล้วก็มาลอง generate กัน แต่รู้สึกว่าผมน่าจะเตรียม prompt เอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ผมจะลอง generate รูปบ้านให้คุณผู้ชมได้ลองรับชมกันนะ อ่ะเดี๋ยวสลับ Account นิดนึงใช้ Account นี้นะครับ เอาวางลงไปครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากสร้าง icon สัญลักษณ์ บ้านสีน้ำเงินเข้ม 4 แบบนะครับ เป็นไฟล์ PNG พื้นหลังแบบโปร่งใสนะครับ ก็สั่งให้เขา generate เลย ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมจะได้เห็นนะว่าเวลาที่เรา generate ภาพ 1 ครั้งด้วย chatgpt เนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เขาก็จะมีกระบวนการที่พยายามจะอธิบายกับเราว่าเขากำลังทำอะไร เริ่มต้นอย่างไรนะครับ มีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ก่อนที่ภาพนี้จะถูก generate อย่างเสร็จสมบูรณ์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอกันสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมานะ แล้วก็มาดูกันว่า chatgpt จะ generate icon รูปบ้านตามที่ผมเขียน prompt ไป ได้ออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหน เอาละครับ ตอนแรกว่าจะตัดคลิปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องตัดปรากฏว่าทาง chatgpt นะครับ เขาได้ทำการ generate icon รูปบ้านมา 4 แบบให้เราเสร็จเรียบร้อย ถือว่าโอเคนะใช้งาน ผมว่าหน้าตาโอเคอยู่ ก็เลือกไปใช้งานสักหนึ่งแบบก็แล้วกันนะครับ ก็แค่คลิกดาวน์โหลดที่ปุ่มนี้นะครับ ไฟล์รูปภาพไฟล์นี้ ทั้ง 4 แบบก็จะถูกดาวน์โหลดไปรวมกันอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนดาวน์โหลดยังไม่เสร็จ เดี๋ยวผมขอตามไปดูหน่อยว่าเสร็จหรือยัง แล้วเดี๋ยวเราลองไปเปิดดูกันนิดนึงนะครับอ่ะลองดับเบิลคลิกเปิดดู ถ้าไม่ได้นะครับ อาจจะต้องใช้เป็น Open with นะครับ แล้วก็เปิดด้วยโปรแกรมเปิดภาพตัวอื่น เดี๋ยวลองดูว่าได้หรือเปล่านะอ่ะผมเลือกโอเคดู ก็ในทุกๆ ครั้งที่เรา generate รูปภาพมาเนี่ย บางครั้งก็เปิดได้เลย บางครั้งก็มีปัญหานะครับ แต่ถ้ามีปัญหาคุณก็ลองดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไฟล์ icon ไฟล์รูปภาพไฟล์นี้ถ้าเป็นพื้นหลังเนี่ยเขาก็ไม่มีพื้นหลังเป็นพื้นหลังโปร่งใสเนี่ยเขาก็จะเป็นพื้นที่สีดำๆแบบนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะใช้โปรแกรม GIMP นะครับ โปรแกรม Photoshop นะครับ แล้วก็เอาไปตัดต่อใช้งานกับงานกราฟิกของคุณได้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของการใช้ chatgpt นะครับ สร้างไอคอนสวยๆ แบบนี้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามก็เหมือนเช่นเคย พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ